ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ทะเกตุวาดาปิโรติตานังวะเน ดาพุทธังปัญญาปะเดปะจริโตจิตวา ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิอันโทปนันตาบุสกะเวพุทธังปะเหติ เทระพุสเกนันตมะกายันโต อิทุปะเดสเวตินาจิตวะมะเนโตตันเตภวตุเตชยมังคารานิ หาเทปิพุสเกนะสุดาหา ทังรามาวิสุทธิสุเนเนเดมะคา ญาณาปะเดนะเวทินาเทตวะโมเดโนตาเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ ตาวิปัสสยมังคาราตาคังทายโยวะยานวะเดนะเดเนสระเตมาดันเด ยินวานันเนกเววิทา โยบาทวานิโมขัง อาทิกามยันนโร ลาพัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายาสาบะบะนินังปุเรตวาบะระกิสาบะบะโตสัมโพธิมุตตมังเอเทนะสัตวะเจนะโหตุเต กาลังสยันโตโมนิยามุเรสกายานังนันทิวัตโนเอวะตวังวิชยโหหิชยโยชยมังคะเร อัปราชิตบัลลังเกสีเสปะทวิโภคะเร เกสังบะบุทานัง อาปันตุบะมุนติสุนังอาทังสุมังคารังสุปะภา โตโหติตังสุขโนสุโมโหโตตัสสุ ตังรัง ปะทาคินังกายกัม วาจากัม ทินังปะทาคินัง ปะนิทิเตปะทาคินังปะทาคินังนิปัตตวานะระภะตังเท ทุกขปตาจนิทุกขาภยปตา ปตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน จาวิสัมปะดังปุญญสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา กานังตาดันตุสัพพยาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิตาโหตุ อาคันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตา นันจะยังพรังอารัหันตานันจะเตเสนะ ลาคังวันทามิสัพพโส โหตุสัพพะสมังคารังลาคันตุสัพพเทวตา ตา ภะพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโห ตุสัพพะ ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพะสมังคารังลาคันตุสัพพเทวตา ตาปะสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุ นิรันตรังนาคตายาคพุทธานา ปะภะคะหานิวรณา ปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัตเว นาคตายาคพุทธานาปะภะคะหานิวรณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเต อัตเว นาคตายาคพุทธานา ปะภะคะหานิวรณา ปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสะ อุปัฏฐเว
โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโโชติรโสยถา เทโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วา โยวันโน สุขังภา ลังอิมินา ปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปะกาลาชา มาตาปิตาจยาตกา เย ยามามังสุริโยยันเทมาลาชา คุณวันนานาราภิจา บามามาราใจ นาจาตุโรปะปาราชเดว โมเนตามนุสาจา มาชาตาเวริกาปิจา สาเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเม ตุขังจาติเวทังเตตุเทปังปาเตตะโหมตา เย มินามุนคัมเมนะ เยมินาอุทิเสนะจา เย ภาหังสุรเภเกวา ทานาเสธนาเยสันตาเนวินาธรรมา เนพานาโตกบา นาสันตุสาพดาเยวายาตาชาโตภเวภเวอุ สุขิตัง สันเลโควิริยามินา มาลาลาพันตุโนกาสา กาตุจาวิริเยสุเม พุทธาธิปาวาโรนาโท ธาโมนาโทวารุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาตุตโรมะมาเว สุตตมาโนภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมา โนภาเวนะ
มาโลกาสา ลาพันตุมา ยัญจะโคนาคินาทินาสังฆภิสุปฏิทิตาเวียคาลาตังหิตายาสาทานาโส กะเอโส ยาติธัมโมจายังนิดาสิโตเว นานาภูชยกตาอุราลาภารัญจาภิกขุนังมโนปฏินาตัวเมหิปุญญาปัสสุตังอนัง สัพพะ ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานัง นุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธรรมาคันธานุภาเวนะปิตาภาตยา นุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตมยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพตวาสัพเพเตดุนิเมตาสัพเพเตอวมัง อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาดุขโรคพยาเวราโสการาตุจุบาทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตนะสาชยเสียติทานังลาภะตัวเทปะพยังสุขังพลัง จะวันโนจะโภคังวุ ตวันสาจายโยยะเชวสิทธิ ธรรมังคารังลาคันตุสัพพเทวตาสา นุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ ธัมมานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ เวนะสดาโสเทภ วันตุ เต ชยันโต โพธิยาโมเร สากยานังนันเทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกเตเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะตัวปะโมดาติสุนาคาตาตุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง มโหนโตจะสุเยตังพระมาจาริสุกดาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปดาคินังปดาคินัง เนเทเตปดาคินาปดาคินานิกาตวานรพันตเตปดาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันติวัฒโนเอวังตวันวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกเวเสปทวิภุคะเรอภิเสเกนาปพุทธานังอาคาปัตโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุข โสจะสเยตังรามาจาริสุปดาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปดาคินังปดาทินังมโนกัมมังปณิเทเนปดาคินังปดาคินังมิกาตวานรพันตเตปดาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันเทวาตโนเอวังนวังวิชโยโหหิชยาทุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสป ตวิโภคะเร อภิเส พุทธานังอาคาปัตโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหตินังสุขโนสุขโหโตจัสุเยตาพระมจาริสุปดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปดากินังปดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปดากินาปดากินานิกาตวะนรพันตเท ปาทาคิเน
ครับที่มาแจ้งเสียครับอ่าต่อแถว ครับ ครับ ขวดนึงก็ช่วยได้หลายเลยครับได้กินได้เป็นอาทิตย์กว่าๆผลละครับอ่าครับใส่ตรงใส่แก้วครับเมื่อไรว่ามีกับเขาครับหุงข้าวเจ้าขึ้นมาน้ำปลาติดใส่รสแซ่บที่กัน ครับผม ครับน้ำปลาเลยครับเด้อน้ำปลาครับอ่ามาครับต่อแถวเอาครับลอตเตอรี่ครับมาเอาเลยครับเด้อไม่ต้องอายครับครับไม่ต้องอายครับ ครับลงท่านมันจะกินได้ลอตเตอรี่กินอย่างมันอิ่มครับไปเพิ่นได้ซาได้หรือว่าโอ้ยบางมาอ่า ไปบ้านแม่ครัวหมวนได้กินอิ่มกินเปี่ยมมาหอปูชีพขาวได้กินอิ่มกินเปี่ยมนะครับเนาะว่า ครับได้กินน้ำอะไรกันก็เตะทุกผู้ทุกคนครับผม อ่าครับมามาครับอ่าครับผมเอาคนละหลอกละหลอกไปก่อนครับผมอ่า ครับทีมงานเนี่ยเตียงทองครับไปทางไหนเบิร์ดอ่ามาเอาน้ำปลาเลยครับเด้อ นั่งรับแต่ประตูทุกคนไปนั่งรับน้ำปลาครับผม ครับ อ่ามารับซอยครับเอาเด้อครับ ครับเอาขวดนึงเลย ครับอาจจะ อาจจะไงร่างนึงอันส่วนกันมาสิบสองคน อ่าครับมาเห็นว่าอ่าคุณแม่ประไพเฮาก็ยังเอาสองขวดตัวสองคนอ่าครับ ครับ โอ้คุณแม่ช่วยไปแดงเอาเอาเด้อครับอ่าครับแม่ไก่ผู้เฮ็ดลงท่านมาครับแม่ค้าก็มาเอาเลยครับเด้อครับมาน้ำปลาเสียทั่วมาได้น้ำปลาเรามาเอาน้ำปลานะครับอ่าครับผม ฮะ ครับมาเอาครับมาเอาครับผู้ใดผู้ใดมาเอาเด้อครับผม ครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะครับที่เจ้าภาพร่วมท่านเพิ่นครับเฮ็ดมา อ่าเสียทั่วงอมาเด้อผู้ใดผู้ใดมาเอาครับผม
เนี่ยเขาไว้ในบ้าน เอาเอายังไม่ได้เหรอ?